ศูนย์กลาง หน่วยปฐมเริ่มต้น ของการเกิดขึ้น ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลางในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่ได้จากการ เปลี่ยนธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ เป็นธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเดินทางไปตามทุกท่อทานบุญโดยใช้เส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานบุญที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้สร้างขึ้น ด้วยการรวมเอาธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบประกอบขึ้นกันเป็นท่อทานบุญ เป็นเส้นทางสายกลาง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่อยู่ตามเส้นทางสายกลางหรือว่าตำแหน่งศูนย์กลางของ ท่อทานบุญทั้งหลาย ทั้งท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุ และท่อทานบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ทุกท่อทานบุญรับรู้กันอย่างเป็นปกติคือความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ธรรมที่เป็นบาปที่มาจากศูนย์กลาง นิพพานของ กิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมะนิพพานของธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่ทำบุญบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเมื่อเข้ามาในนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมๆเรียกว่า ธรรมที่เป็นกิเลส หรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงธรรมที่เป็นบาปธรรมที่เป็นความไม่ดี ที่แทรกซึมตามท่อทานบุญทั้งหลายในโครงสร้างของกทมคอ เข้ามาอยู่ตามท่อฐานบุญทั้งหลาย เป็นโครงสร้างของกทมคอใช้กำลังของ โลภโกรธหลง กำลังของโลภโกรธหลงก็คือกำลังของการบิดเบือน ซ่อนเร้นปิดบัง เล่ห์เหลี่ยม โกหก ขู่ ให้ท่อฐานบุญทั้งหลายไม่ได้รับรู้ถึงอานุภาพ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่ให้รับรู้ถึงอานุภาพของความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้โหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ซึ่งมีอานุภาพที่มากกว่าบารมี ของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีอานุภาพมากกว่าธรรมที่เป็นบาป มีอานุภาพมากกว่าธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงธรรมที่เป็นบาป หรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ที่เข้ามาในนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลแทรกซึมไปตามท่อทานบุญทั้งหลาย มีจำนวน มีปริมาณที่น้อยกว่า BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีอานุภาพ ที่น้อยกว่า BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ธรรมที่เป็นบาป คือโลภโกรธหลงจึงใช้ โลภโกรธหลงล่อลวง บังคับบิดเบือน ปิดบัง ไม่ให้รับรู้ถึงอานุภาพของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือไม่ให้รับรู้ถึงอานุภาพของความรัก ความเมตตา เอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งมีอานุภาพมากกว่า ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นบาป ท่อทานบุญที่ ถูกธรรมที่เป็นบาปยึดพื้นที่เดิมที่เคยเป็นที่อยู่ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงกลัวกังวลท้อแท้สิ้นหวังหมดหนทาง เชื่อว่าธรรมที่เป็นบาปมีอานุภาพมากกว่าธรรมที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญที่รับรู้ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้ได้ถึงอานุภาพ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ สร้างชาวศิวิไล ขึ้นมาได้ สร้าง หมู่คณะชาวศิวิไล สร้างชุมชนสร้างประเทศของชาวศิวิไลขยายประเทศของชาวศิวิไล ขยายนิพพานทำบุญ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ได้ให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เป็นการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆได้เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นตลอดได้ ท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากการ บังคับของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้ได้ถึงอานุภาพ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล คืออานุภาพของความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ให้ อโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับทุกท่อทานบุญทั้งนิพพานทำบุญ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ว่ามีอานุภาพมากกว่า ธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็น โลภโกรธหลง ท่อทานบุญทั้งหลาย เป็นหัวหน้าเป็นต้นบุญเป็นผู้นำสร้าง หัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นได้ตลอดต่อเนื่องอย่างสะดวกราบรื่น เพื่อทุกท่อทานบุญ รับการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ยั่งยืนตลอดไป